ครับผมขอเชิญพี่รุ้หน่อยครับวันนี้ ต้องขอบอกไว้ก่อน วันนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ เฮ้ย กินดังไปเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวนี้
อย่าไปถือสา
กรี๊ดดังไปเปล่า
อย่าไปถือสาน้องผมเลยครับน้องผมมัน
วันนี้อย่านอนมาน้อยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย
คือจริงๆเนี่ย เท่าที่เคยรู้จักดิวมานะครับ
ครับ
ก็จะบอกว่าดิวเนี่ยเป็นคนที่มีความติดมากคือเป็นศิลปินนะแต่ว่าศิลปินเนี่ยนะมันก็จะมีจุด ที่เข้าใกล้กับ
ไม่
คนบ้าอาจจะรู้ในตัวนะ
เดี๋ ยว
ใช่ไหม
ชมหรือด่าวะเดี๋ยว
ชม มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างศิลปินกับความบ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ดิวเป็นแบบไหนดีฮะ
ครับ ไม่มีตบว่าด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้อยู่โรงพยาบาลต่อเดี๋ยวพี่กลับก่อน
ฮะ โอเคได้
เอางี้ดีกว่าวันนี้เรามีเพลงมาฝาก
ใช่ เพลงนี้ เชื่อว่าทุกคนร้องได้เพราะเราร้องแทบทุกงานเลยครับ
มันเป็นเพลงที่เราอยากจะบอกความรู้สึกดีๆของเรา
ใช่ครับ
นะครับแล้วส่งต่อไปให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับให้ได้รับรู้ถึงความสุขของพวกเราด้วยเหมือนกัน ครับ
ทายสิเพลงอะไร
คนอื่นเขาไม่เคยฟังเราไม่เคยฟังนะ
อ๋อนั่นไงข้างหลังเรามีข้างหลัง
เพลงอะไรครับ
ไม่รู้
เราไปร้องที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ
ใช่
ทุกคนเขาไม่เคยฟังเราร้องเพลงมา
ครับผม
มาเพลงนี้ครับ
หันไปทางนู้นหน่อย ได้
แม้และถึงแม้วันเวลา ผ่านเพียงใด ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆเอาขอดูมือคนหน้าตาดีหน่อยนะ
ขอบคุณมากครับ เหรองั้นเราเจาะจงขอดูมือคนสวยหน่อยแล้ว สวยเลย อย่าคิดท้อแท้ไปว่ากลัวเธอไม่มีใคร อย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าเธอบอกว่ากลัวหรือไม่มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล
อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธออยู่เรื่อยมา จะมองว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา แต่ในวันนี้จะบ ให้รู้ว่าเขาคือใคร
จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง
ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้เพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ
แม้วันเวลาผ่านเพียงไหน พร้อมฉันก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง
ที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ
ทำไมคนดูเขาแบบลุ้นๆนิ่งๆยังไงไม่รู้เนาะ
เขากำลังตั้ง
ขอดูความตื่นเต้นหน่อยได้ไหมฮะ
เขากำลังตั้งใจฟังอยู่
ฉันได้พบเธอไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้แต่ฉันได้พบเธอ
ปรบมือหน่อยครับ
ไปไกลถึงจุดหมาย และในชีวิตฉันอยู่ตรงนี้และเพื่อรอใคร
จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง
ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้ เพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆ
ร้องด้วย
จะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ และถึงแม้วันเวลา ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ
เดี๋ยวเรา สลับหน้า ตอนนี้ขอไปสาว ฟังด้วย อีกรอบหนึ่งมาหนึ่งสองสาม
จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง
ฟังดูก็จะรู้เอง
ฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้
เพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งๆจะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงใด ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็น ใจกลางความรู้สึกดีๆ
คือความรู้สึกดี
ร้องไปแล้วก็ลุ้นไปด้วย เราก็กลัวว่าหน้าตาเราแบบ
ที่ลืมรูดซิปเหรอหรือว่ายังไง
ไม่ใช่
ได้เองกลัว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 ด้วย
test ก่อนไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ใจ ผมดูพี่เปิ้ลนั่งดูเราแล้วแบบพี่เปิ้ลดูมีความเครียดมากเพราะว่าแบบ
อ่า ใช่ ใช่ใช่พี่เปิ้ล จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
คือพอ โฟกัสมาตรงนี้เนี่ย
ว่าไง
ดูรู้สึกเหมือนกำลังแข่งเดอะสตาร์อยู่ไงไม่รู้ ในกรรมการขอคอมเมนต์หน่อยได้ไหม
จริงๆ สวัสดีครับท่านกรรมการครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครจะเป็นพี่มาครับพี่เปิ้ลไหมครับพี่ ขอคำว่าแข็งแรงหน่อยดิ มีไหมฮะ
ในที่สู้รบกับกรรมการต่อผมลงแล้วเลยครับต่อช่วงนี้พี่
ไม่มีไม่มี โอเค นะครับเดี๋ยวเราส่งน้องดิวลงไปก่อนนะ
ครับขอบคุณครั
อย่าลืมไปถามหมอนะว่ารักษาความบ้ารักษายังไงนะโอเค
บ เรา เอ้เราบ้าเหรอ
เออ
จริงเหรอ
สวัสดีครับยังลืมแนะนำตัวนิดนึงนะครับก็ชื่อ